สวัสดีครับอยู่กับพวกเราร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมนะครับวันนี้ผมมีสินค้านะครับมารีวิวพร้อมกับแนะนำนะครับเป็นตู้ลำโพง Peavey นะครับรุ่น Triflex Mark ทู นะครับเป็นลำโพงซับวูเฟอร์พร้อม Amplifier ในตัวนะครับพร้อมลำโพง Satellite นะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ซับวูเฟอร์ พร้อมกับ Power Amp ในตัวนะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับเดี๋ยวจะให้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็มาดูในเรื่องของซับวูเฟอร์และ Amplifier กันก่อนนะครับอ่ะ ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นลำโพง sub ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ Impedance ที่ แปด โอห์มนะครับกำลังขยายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับต่อเนื่องที่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย วัตต์นะครับที่โปรแกรมวัดได้นะครับตัวนี้นะครับให้ความดังมาถึง หนึ่งร้อยสอง ดี บี เลยนะครับอ่าสำหรับลำโพงขนาด สิบห้า นิ้วนะครับของ Peavey ดูด้านหน้ากันต่อ สำหรับรูปลักษณ์ด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็นการเว้านะครับของลำของตู้ลำโพงนะครับเพื่อการจัดเก็บนะครับ ของไอ้ตู้ลำโพงกลางแหลมนะครับให้มาเข้ารูปตรงนี้เลยนะครับเพื่อการขนย้ายที่สะดวกและง่ายขึ้นนะครับสำหรับเซตนี้นะครับก็จะได้ทั้งขาตั้งและก็ สายไฟสายลำโพงครับพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูในตู้ของเป็นกลางแหลมกันบ้างนะครับตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้ Satellite นะครับหรือว่าตู้ Mid High นะครับตัวนี้นะครับขนาดดอกลำโพงสิบนิ้วนะครับ ให้มาที่หนึ่งดอกนะครับ ก็ข้างละใบนั่นเองส่วนเสียงแหลมนะครับ ให้มาที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วหนึ่งดอกนะครับอ่ะดูเสียงแหลมนะนี่นะครับเสียงแหลม หนึ่งจุดสี่ นิ้วหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ดอกวูฟเฟอร์นะครับให้มาที่สิบนิ้วหนึ่งดอกนะครับอิมพีแดนซ์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับ รับกำลังขยายได้สองร้อยวัตต์นะครับต่อเนื่องได้ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับจุดตัดที่สี่สิบแปดเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ตอบสนองอยู่ที่ แปดสิบแปดเฮิรตซ์ถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์เฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับความดังก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ดี บี หรือว่า ดี บี เอส พี แอล นั่นเองนะครับสำหรับไอเรื่อง Amplifier ของตู้ลำโพงครับเป็นตู้ลำโพงแบบ Active นะครับก็จะมีในเรื่องของ Input นะครับ แล้วก็เป็น Output นะครับก็สามารถต่อ Output นะครับไปยัง Power Amp หรือว่าลำโพงอีกชุดหนึ่งได้เลยนะครับนี่จะเป็นฝั่ง L และฝั่ง R นะครับก็เป็นระบบสเตอริโอนะครับนี่อันนี้ก็เป็น Speakon นะครับต่อไปหายังลำโพง Satellite นะครับที่ทาง Peavey ได้แถมมาหรือว่ามาในชุดนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นทั้งฝั่ง L และฝั่ง R นะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับคือสวิตช์เวลาเกิดอาการ ground loop หรือว่าเสียงจีเสียงฮัมนะครับให้เราทำการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับเสียงจีเสียงฮัมก็จะลดลงไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ volume นะครับก็จะเป็น volume นะครับ main หลักนะครับ แล้วก็เป็นช่องเสียบสำหรับสาย อาร์ ซี เอ นะครับในกรณีที่เราต่อมาจากมิกเซอร์หรือว่า ซี ดี นะครับเทปวิทยุต่างๆก็สามารถต่อที่ช่องนี้ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น combo jack นะครับเสียบทั้งได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ และ ที อาร์ เอส นะครับทั้ง L และ R ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น volume sub นะครับในการเรื่องลดความดังของ sub นั่นเองนะครับก็ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของฝั่ง R นะครับก็คือสัญญาณออกไปหาลำโพงนะครับนี่คือเป็นขยายนี่มันจะบอกสเปคไว้นะครับที่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสี่โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบ protect นะครับตัดการทำงานเมื่อเกิดการผิดพลาดในภาคขยายหรือว่าภาค Amplifier นั่นเองนะครับ ครับสำหรับเซตนี้นะครับเป็นลำโพงสอง Channel เนาะก็เป็นลำโพงกลางแหลมกับซับวูเฟอร์ ทั้งหมดเป็นสามชิ้นนะครับในเรื่องของลำโพงนะครับก็จะได้มาทั้งซับวูเฟอร์หนึ่งใบนะครับพร้อม Amplifier นะครับ แล้วก็เป็นลำโพง Satellite นะครับก็คือกลางแหลมนะครับให้มาที่สองใบนะครับสำหรับเซตนี้นะครับการเคลื่อนย้ายก็รุ่นนี้จะมีล้อมาให้นะครับในการเคลื่อนย้ายก็สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยสะดวกเลยนะครับสำหรับงาน ดี เจ นะครับหรือว่าจัดบูธต่างๆครับสำหรับเซตนี้ก็ถือว่าเอาอยู่กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ ต่อระบบและทดลองเสียงให้ให้ฟังกันเลยนะครับก็ใส่หูฟังกันด้วยครับ การต่อลำโพงนะครับก็ทำการต่อลำโพงนะครับก็พูดง่ายๆก็คือเสียงกลางแหลมนั่นแหละนะครับเข้าที่ ซับวูเฟอร์นะครับ อ่ะมันจะมีช่องอยู่แล้วนะครับ ทำเหมือนกันนะครับตัวนี้ใช้ผมจะใช้สายลำโพงของร้านในการทดสอบก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ทำการ on เครื่องเลยครับนี่นะครับเปิดเครื่องปุ๊บนะครับไฟแดงก็จะติดนะครับแล้วก็ไฟเขียวเพื่อไอสถานะบอกว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ผมใช้มิกเซอร์นะครับตัวนี้ในการทดลองเสียงเลยกันนะครับมาดูการต่อนะครับ ผมจะใช้เป็นสาย อาร์ ซี เอ นะครับต่อเข้าที่ช่องนี้เลยนะครับช่องสำหรับ อาร์ ซี เอ นะครับตัวนี้ผมยังไม่เจอกรณี ground loop หรือว่า จีฮัมนะครับจะยังไม่กดนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็ต่อ output ที่ output mixer เลยนะครับวันนี้ใช้ mixer เอ็น พี อี จี ที หกสองศูนย์ นะครับเป็นตัวทดสอบเสียงนะครับอ่ะคราวนี้นะครับจะเป็นการทดสอบเสียงนะครับของตู้ลำโพงนะครับผมจะเริ่มปล่อยที่เสียงตู้ของกลางแหลมกันก่อนนะครับ อันนี้ผมจะทำการปล่อยซับนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเอาไปเปิดในทำทำเป็นบูธดีเจหรือว่างานดีเจงานผับต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูการใช้ไมค์กันบ้างนะครับ ทดสอบทดสอบนะครับ นี่คือเสียงจาก ไมค์แบบธรรมดามากนะครับ แต่ให้เสียงที่ชัดเจนมากเลยนะครับอ่ะทดสอบทดสอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นี่คือเสียงออกออกที่ตู้ลำโพง Peavey นะครับ ทดสอบทดสอบนะครับอ่ะลองตัดเสียงโลออกก่อน ทดสอบทดสอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสวัสดีครับ นะครับ ทดสอบจื้อจื้อนะครับ สวัสดีครับผม อัตากล้องโยกหน่อยครับ ชุดตู้ Peavey ครับสนใจติดต่อได้นะร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมครับ อ่ะเล่นกันหน่อยฮะทีนี้ อ่ะไฟแดงเลี้ยวไหมฮะ ตรงหน่อยแล้ว สนใจเครื่องเสียงนะครับแวะมาได้ได้ที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมนะครับทางร้านยินดีบริการและรับใช้ท่านนะครับ อ่ะมาชมตู้ Peavey กันต่อนะครับ สำหรับเสียงกลางแหลมนะครับให้มาที่ขนาดสิบนิ้วนะครับ sub bass ขนาดสิบห้านิ้วนะครับพร้อมกำลัง amplifier นะครับ ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ กำลังขับต่อเนื่องนะครับสำหรับซับวูเฟอร์นะครับอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับกลางแหลมนะครับให้มาที่สองร้อยห้าสิบวัตต์ ปลั๊กหลุด <laughs> ปลั๊กหลุดครับ คราวนี้มาฟังลายดนตรีแบบใสๆกันบ้างนะครับ สำหรับแนวเสียงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่ออรรถรสในการฟังนะครับ ก็กรุณาไอขอให้ใส่หูฟังด้วยนะครับ เพื่อเสียงที่ชัดเจนนะครับ หรือนะครับท่านไหนนะครับ ต้องการที่อยากอยากฟังชุดนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาฟังได้ที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมได้เลยนะครับ ทางร้านยินดีเปิดให้ฟังเลยกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะ สำหรับลำโพง เซตนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ พร้อมกับขาขาตั้งเนี่ยเราจะแถมให้นะครับ ส่วนที่ได้ก็จะมีลำโพงนะครับซับวูเฟอร์ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ลำโพง กลางแหลมนะครับ สิบ นิ้ว แล้วก็ปากแหลมอีกอย่างละใบไอใบละดอกอย่างนี้เลยนะครับ เซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับ ไม่รวมมิกเซอร์นะครับ เซตนี้ไม่รวมมิกเซอร์นะครับ ก็ถ้าท่านท่านไหนสนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับสำหรับการสั่งซื้อสินค้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ